สวัสดีครับพวกผมชิดปากแปรนะครับผม ตอนนี้เพิ่งจะตื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่ <laughs> คอยตื่นสาย อ๋อเรามาขนของ กำลังจะรื้อนะครับผม เดี๋ยว เรา อ๋อ ฮะ อ๋อครับผม เพื่อนให้ยังกัน เพื่อนถือ ง่ายหรอบ่
ไม่ได้เรียนครับ
ครับผม
เกี่ยวกับดับเพลิงเลยนะแก๊สเนี่ยนะ
นะครับผมก็อันนี้นะครับ
เคยปิดแก๊สด้วยมือเปล่าไหม
เคยครับ
ที่มันลุกไฟไหม้อยู่
เปิดหัวแล้วจุด
ท้ายเออ
แล้วมันลุก
นี่ครับผม
ไม่ปิดที่สาย
กำลังรื้อ
กู้ภัยก็ทำหมดเลยนะ อ้าวแก๊สหุงต้มเนี่ยปล่อยสายไปฟูฟูฟูเนี่ยเอามือปิดอ่ะจับสายไว้ไล่ไปแล้วปิดมือเปล่าปิดอ่ะ แก๊สมันมีความเย็นมันปลายสาย
การใส่ช่องกันก็ได้ตัวนู้ใส่ช่องสองช่องกันแหมดึงไว้สองช่องเลยนะ
ไฟมันร้อน
นะครับ อันนี้ก็จะรื้ออันนี้ลงนะครับผมนะ อันนี้ก็จะรื้อลงนะครับ
ใช่ผู้ชายทำงาน
เพราะว่าเราทำกันได้เราทำแล้วเมื่อวานนี้เราเคลียร์ให้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นงานของผู้ชาย
เขาก็ว่าไม่ได้เอามาแล้วนี่เฮ้ยจะมือเลยเนี่ย
นั่นเด้อของอันนั้นยังวางอยู่ที่สายกัน
ของเธอ
ของหนูหน้าบ้าง
แล้วไปปู
แล้วยังไม่มา
เขาก็ขี้สาย ที่เราได้บองถ่ายคลิปกับ
ช่วยกันช่วยกันนะคะ FC
เราดันได้ไหมเราไปดัน
สวัสดีค่ะพบกับช่องเราปกกอกนะคะ
จะทำยังไงล้มเหรอ
ยกนะคะยกโดมออกมาก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยรื้อออกนะคะ
น่าจะมีเชือกดึง
เชือกมันเส้นเดียวไม่ได้เด้
ต้องเอาเชือกไปมัดกับกอไผ่ไว้แล้วค่อยไปปล่อยมาใช่ไหม
เออต้องมัดแล้วค่อยรูดมา
จะได้
ตรงกระเบนเนี้ยมันมี
จะช่วยๆ ประคองนะครับผมเนาะ นี่ครับ กำลังพากันรื้อโดมนะครับผม โดมพระพุทธชินราช โดมแม่โสระพีนะครับผมเนาะ ก็เริ่มทำงานกันแล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวข้อยสิไปหากินกาแฟก่อนเด้ ลักไปกินกาแฟได้ข้อยว่านะ
นี่แม่นเอาชุดล่ำสีดำแดง
เอารถแม่เสือใด
ป้างูมาลอกสาบอยู่นี่ มีแต่เกล็ดงู
ได้เอาเฮือเขาที่อันมัดเอวแล้วแค่แล้วก็มันไม่ได้
เนี่ยก่อน
สบายดำแดงบอก เออ นี่แหละนี่เอา เอาไอ้นก เรื่องนี้กำลังอธิบายให้ฟังนี่ อย่าไปรังเกียจมันนี่ ภาพดูไม่ใหญ่ สามอันนี่ ภาพสามอันมันละพอดีงาม นี่ ไปรีดไหม มีกูคอยจะต้องแม่นมีกูแล้วมันหรือ ฮะ หรือก็เฮไปละ
ลุงกันยัง
เดี๋ยวโลดหาเงินโลดที่เจ้านะ
อันเปิดเลยจอยเสมอกันยังมีหลุม
เปียว
นอกจากเห็นไปตัดอันเกิดได้น้อยอันทำลูกมันน่ะ เออ คืออันนี้นะ ทำแนวในสั้น อันนี้มานี่ แนวเฮานี่จะมาเลยละนุ่งเด้
เนาะ ก็เว้านั่นแหละ มีเว้าหนังสือ
เบิ่งแม่แอวมันจ๋านี่แหละ มันเลยอันโอ้ยกว่าก็ยังมีหลุมเด้อ
ครับ เพิ่นก็เฮ็ดงาน
ใหญ่นะ ถ้าส่วนมากเป็นชุดน้อยทั้งหลาย ส่วนมากละชุดน้อยทั้งหลาย เออ อีน่ะเดี๋ยวเสื้อได้มันก็ มันได้อยู่เหรอ อันชุดที่มันใหญ่ๆ ก็ได้อยู่ ถ้ามันละ ถ้ามันก็ ถ้ามันมีได้พอ
เออ ของเขาไม่ได้เอาแบบนี้ไปขอ
ถือป้ายเด็ก
ผมก็เห็นเขาจะอึกจะอ่าน
เอาเฮที่เราเบิดเลย เพราะลุงผู้เดียววันนี้ค่ะ
เขาดีปะบ่จ๊ะ
เขาเพิ่งผม ยังไม่ได้ว่าคลิปเด้อ โอ้ เราดึงเสื้อกระโดม
บอก 2 นาทีนึง
เอ้า อันนี้คลิปเผลอ ได้คลิปเจ้ามาเมื่อเช้านี่แหละ
ซื้อข้าว
เออเห็นไว้ได้น่ะไปฟันจุกอันใหญ่ๆนะมันคอยปล่อยมากเออ ที่เอานอนลงเลยน่ะ
เออต้นกระแตหั่นแหละ
มันยังละเพมันได้ คนแห้งๆนะไปปล่อยถ้าปล่อยแห้งนะ มัดจะส่งอันของมัน
ช่วยกันดูมันมาที่ทางนี้ เอาหมดรุดไม่ได้
เอาตอนกำลังเตรียมงานเนี่ย ตอนนี้กำลังเตรียมงานนะคะ
ลุงก็กำลังเอาเชือกเนาะ
เสือคุ้นบอกเขาเอิญนะ
เชือกข้าวบ่อันนี้ ลูกตะกบนี่ก็ร่มเงา
มันโตไวเลย
ตะกบค่อยนะทำไมมันตายต้นนั้นน่ะ
แต่ไม่ได้คุ้นคนหลายโพด
นี่นะคะลุงก็เอาเชือกไปดึงไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยแบบเอาล้มลงใช่ไหมลุง เอาคิดเดี๋ยวเนาะ
ประมาณนั้นเพราะว่าทุกคนก็ไม่กล้าขึ้นมันสูง
เดี๋ยวเราเอาล้มลง
อันตราย
เริ่มแล้วงานลุงโดม
โดมอะไรนี่โดมดนตรีด้วยเนาะ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับก็
โอ้กล้องคือหลายตัวแต่อยู่ในหัน
ตอนนี้ก็เตรียมการนะครับ
พี่ใส
อยู่ในโดมเห็นไหมสองสามตัว
เตรียมการทำงานอยู่เด้อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ